ปริกของเรานี่มีการทำงานในลักษณะบูรณาการเรามีทั้งเครือข่ายสี่บวกมีภาคีอื่นเข้ามามันทำให้เห็นถึงการปฏิบัติการเชิงรุก และลอกสามเนี่ย ผู้ที่ติดเชื้ออยู่ที่เก้ารายครับ ในเก้ารายนั้นเนี่ยก็จะเป็น ส่วนหนึ่งก็ มาจากจังหวัดนนทบุรีที่เดินทางกลับบ้านแล้วก็ที่จากมัสกัตยะลาเนี่ยห้าคน แล้วก็ที่ติดจาก ท็อปโกรฟที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่เนี่ยที่เหลืออีกสองคนนี่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ติดจากลูกคลัสเตอร์ใหญ่ๆของอำเภอสะเดาเนี่ยจะมีอยู่ สองสาม คลัสเตอร์นะครับ การรับมือ ของทางเทศบาลปริกและทีมงานเนี่ยเราโชคดีที่เรามีอสมที่เข้มแข็งนะครับกรรมการชุมชนที่เข้มแข็ง ทำงานร่วมกับรพสต กองสาธารณสุขของอำเภอของเทศบาลและก็ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตลอดจน โรงพยาบาลชุมชนในระดับอำเภอนะครับ ข้อตกลงที่เราจะทำการตกลงร่วมกันนะครับก็คือ บ้านไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือบ้านไหนที่มีกลุ่มเสี่ยงเดินทางกลับมาเนี่ยเราขออนุญาตปักธงครับธงจะมีสามสีครับมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองครับครับถ้าถ้าถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยจะใช้สีแดง ถ้า เรายังอยู่ในข่ายสงสัยแล้วก็ไม่มีอะไรแต่กลับจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ที่จะต้องอยู่ที่โฮมควอรันทีนเนี่ยนะครับตรงสีเขียวครับ แต่ถ้าสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะต้อง swab เนี่ยก็สีเหลืองครับ เพราะฉะนั้นในธงนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกแต่ว่า ทุกคนก็จะเฝ้าระวังดูแลกันก็จะมีพี่น้องในชุมชนจะคอยเตือนคอยส่งข่าวคอยบอกเป็นลักษณะตาสับปะรดนะครับเรามีการเยียวยาเป็นลักษณะของ ถุงยังชีพนะครับเป็นลักษณะของการจัดครัวและก็บริการอาหารให้ส่วนในชุมชนเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของตำบลปริกเนี่ยนะครับที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย รายแล้วเรายังโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับว่ามัน ไม่มีมาตรการใดๆเลยที่จะป้องกันและแก้ไขได้ถ้าเราไม่มีวัคซีน ดังนั้นก็เชิญชวนให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนกันนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้